วันนี้ก็มาเก็บ เมล็ดนะครับ ของสาธรนะครับ ไม้สาธร ตามท้องถิ่นแถวนี้จะเรียกว่าต้นสะท้อนนะครับ ต้นสะท้อน <coughs> สะท้อนก็มีหลายสะท้อนหรือสาธรนั่นเองนะครับ ตัวนี้สาธรโมเลเตีย นะครับ สกุล โมเลเตียนะครับ เป็นพันธุ์ที่เมล็ดออกทรงรีนะครับ ที่มาเก็บนี่มันจะมีพวก พันธุ์ที่ เมล็ดออกทรงมน กับทรงรีชนิดนะครับ ส่วนใบ กับลำต้นนี่ มีความต่างกันนิดนึงนะครับ คนทั่วไปในดูแยกไม่ออกนะครับ <coughs> พวกทรงรีนี่ก็ ใบมักจะมี ความใหญ่แล้วก็ยาวกว่านะครับ ส่วนมากนะครับ ไม่ใช่ส่วนน้อย เพราะส่วนน้อยมันก็ใบเท่ากัน ส่วนมากตอนที่ใบมันนิ่งนะครับ จะออกประมาณนี้ ความหยาบความ หนาก็พอๆกันนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ดูง่ายคือ เมล็ดต้นนี้จะออกดูออก มาทางรีแต่ว่ามันไม่ค่อยได้ ทรงเท่าไหร่นะครับ ปกติมันจะ บางต้นจะได้ทรงกว่านี้นะครับ น่าจะเป็นต้นนี้น่าจะเป็น <coughs> แทบทั้งต้นนะครับ ทรงนี้ ปลายออกจะแหลมนิดนึงนะครับ เป็นบางต้นนะครับ ไม้ที่มีแก่นสารเนี่ยเข้าแก่นได้ดีนะครับ พวกสาธรเนี่ย ไม่ใช่พวกจักจั่นนะครับ ถ้าเป็นจักจั่นที่มันเรียกสาธรด้วยกันนะครับ ทีนี้เขาก็เรียกสะท้อนเหมือนกันนะครับ แถวนี้เรียกสะท้อนหมด เป็นจักจั่นก็เรียกแบบนี้ก็เรียกจักจั่นนะครับ เรียก ผสมกันนะครับ เขาไม่ค่อยจะ ตาม บางทีก็เรียก สะท้อนตัวผู้ตัวเมียนะครับ สะท้อนหิน สะท้อนโคก นะครับ แล้วแต่ตามท้องถิ่นตามชาวบ้านเรียก ไม่ได้แยกแยะ ออกชัดเจนนะครับ พวกผลนี่ก็เหมือนกันหมดผลมีขน <coughs> ในช่วงนี้มันก็ ร่วงนะครับ ส่วนมากเมล็ดนี่ร่วงแล้ว เหลือไม่ค่อยมาก ร่วงก็ ลงพื้นดินนะครับ เยอะ